กระแสของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับที่ ไปรับใช้ชาติ นะ ไปเตะให้กับทีมชาติอียิปต์ในรายการ AFCON นะครับเป็นฟุตบอลระดับทวีปของ แอฟริกา เรื่องมันไม่มีอะไรมากมายครับก็คือแค่เนี้ย <coughs> แต่ว่า กระแสเนี่ยคือนักข่าวเขาก็แบบ ขยันเนี่ยเขาก็ไปเอาไมค์ไปจ่อสัมภาษณ์นะครับหลังจบเกมลิเวอร์พูลไบรตันเนี่ย คนแรกพี่โหน่ง ยื่นไป คุณยังต้องการให้ Mosalah อยู่ในทีมต่อไป หรือไม่ แน่นอนครับ มึงไปจ่อปากเขาอย่างนั้น แล้วใครมันจะบอกว่าโอ้ไม่แล้วผมไม่ต้องการให้มี Mosalah อีกต่อไปแล้วนะครับทีมไม่ต้องการมีตำนานแล้ว เขาจะตอบอย่างนี้เหรอพี่โหน่งอ่ะ ไม่ตอบนะครับเขาก็ตอบสั้นๆนะ yes อันเนอร์สล็อตเขาตอบ yes ก็คือใช่แน่นอนที่สุดผมต้องการให้ Mosalah อยู่สิ <coughs> เท่านั้นไม่พอ ฟันไดเดินมาอ้าวยกมือดักกวักมือเรียกมานี่หน่อยมานี่หน่อยอ้าว ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้สุดท้ายกลับมาที่ Mosalah คุณต้องการให้มี Mosalah อยู่ในทีมไหมอ้าว ฟันไดก็บอกอ้าวแน่นอนสิเขาเป็นหนึ่งในผู้นำในสนามแล้วก็ในสนามซ้อม ในทีม ผมต้องการให้เขาอยู่สิ แล้วใครมันจะตอบว่าไม่ต้องการใช่ไหม แล้วจังหวะนั้น Mosalah เดินมาเดินตัดหลังมา นักข่าวก็ยกมือดักกวักมือเรียก ซาร่าบอก no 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 ไม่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 พอแล้วซาร่าแบบประมาณว่าพอแล้ว2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์เขาแถลงด้วยนั่นคือเขาบอกว่าพอแล้วสำหรับ2 สัปดาห์นี้ <coughs> ขอไปดีกว่าเขาก็เดินไป นักข่าวก็มองเฮ้ยไม่ปกติไม่ปกติ มีอะไรแน่ๆอ่ะเคยโจรเดินมาเอาโจรชนมานี่หน่อย คุณต่างก็ถามเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปแล้วก็วกมาคุณต้องการให้ Mosalah อยู่ในทีมต่อไปไหม โจรบอกเอ้าแน่นอนสิ Mosalah นี่คือ พี่ชายคนเนี้ยเขาเป็นคนที่แบบ เป็นหนึ่งในคนที่ ทำให้ผมเนี่ย ฝ่าอุปสรรค ในช่วงที่ผมมีฟอร์มที่ย่ำแย่มีอาการบาดเจ็บนู่นนั่นเขานี่แหละช่วยพูดช่วยคุยช่วยแนะนำชี้แนะผมอ่ะ เห็นไหม ไม่พอข้ามค่ายไปยันนู่นลุยดิอาร์ตที่อยู่บาเยิร์นมิวนิกลุยดิอาร์ตบอกโมเขาเป็นคนดีนู่นนี่นั่น คือ <coughs> นักข่าวอะนะเขาก็ต้องการกระแสอะไรพวกนี้แต่ว่าเอาข้อเท็จจริงก่อนเอาความเป็นไปได้ก่อน คือหนึ่งเนี่ยโมเขาไปรับใช้ชาติ เขาไม่ได้ไปไหนเขาไปเตะให้กับทีมชาติเขาไม่ได้ว่า ออกไปเนี่ยเขาจะไม่กลับมาแล้วเขาจะย้ายทีม คือเงื่อนไขนะครับที่ Mosalah จะย้ายทีมออกไปได้เนี่ยมันมีอยู่3ข้อครับข้อแรกก็คือ มีทีมที่ต้องการตัวเขาเนี่ย เข้ามาเจรจาติดต่ออย่างเป็นทางการว่าผมจะซื้อ Mosalah นะครับเท่าไหร่ ก็สู้ราคาไม่อั้นไม่หวั่น 2 ตัวนักเตะเอง Mosalah ประกาศว่าผมจะไม่อยู่ลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว นะครับก็คือทีมไหนที่สนใจเข้ามาได้เลย ยกมือดักกวักมือเรียกเข้ามาได้เลยอ่านนี่คือเงื่อนไขที่2เงื่อนไขข้อที่3ก็คือ Mosalah ประกาศว่าถ้าหมดสัญญาฉบับนี้ ถ้าอยู่จนครบสัญญาแล้วผมจะไม่ต่อสัญญาแล้วนะ ผมจะไปแล้ว นี่คือเงื่อนไข3ข้อ นะครับมีพิเศษข้อที่4ก็คือ <coughs> มีทีมที่เขาต้องการจะไปแล้วเขาคุยกับทีมนั้นว่าจ่ายค่าฉีกสัญญาเซ็นกูไปที นี่คือพิเศษ นี่คือเงื่อนไขที่เกิดขึ้น4ข้อ3ข้อ3ข้อครึ่งแล้วกัน ที่ Mosalah จะไม่อยู่ลิเวอร์พูลนะครับแต่เราเห็นอะไรครับ ในขณะนี้เนี่ย การอยู่ต่อของ Mosalah เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูหรือการแอสซิสต์ประตู ถ้ามันเกิดใน Mosalah นะครับหมายความว่าสถิติใหม่เกิดขึ้นนับ1นับ2นับ3ไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ หมายความว่าอะไรอีกหมายความว่า Mosalah ในขณะนี้นะครับตำแหน่งที่เขายืนอยู่เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ซูเปอร์สตาร์แล้วก็ไอคอนของทีมนะครับเขา แล้วก็ไม่ใช่แค่ตำนานด้วยเขาเดินตามรอยเอียนรัตนะครับถ้าใครเชียร์ลิเวอร์พูลนะเอียนรัตสร้างแบบ สถิติมากมายคุณูปการให้กับสโมสรนะครับ มายาวนาน Mosalah เดินตามหลังเอียนรัตแล้วนะครับสำหรับสถิตินี้ เพราะฉะนั้นนักเตะที่อยู่ในทีมไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นเดียวกันหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือนักเตะใหม่ที่เข้ามาการได้ ลงเล่น มีประสบการณ์ร่วม กับ Mosalah มีประตูร่วมกันมีอะไรร่วมกันกับ Mosalah ในสนาม คือคุณูปการคือเกียรติประวัติของคุณในฐานะนักเตะเพราะว่าคุณจะถูกพูดว่า คุณคือหนึ่งใน นักเตะชุดที่เล่นร่วมกับตำนานอย่าง Mosalah นึกออกไหม เวลาผ่านไป20ปี50ปี100ปีข้างหน้า เด็กหงยุคนั้นเวลาพูดถึงตำนานจะพูดถึง Mosalah เหมือนพวกเราที่พูดถึงเอียนรัตแบบยุคแบบนั้นอะ <coughs> แล้ว มันจะถูกพูดว่าเอ้ยแล้วในยุคของ Mosalah มันมีใครบ้างที่แบบนู่นนี่นั่นอ่ะนักเตะชุดนี้ฮะก็จะถูกพูดถึงว่าเนี่ยก็มีโซโบมีคนนู้นมีคนนี้ นึกออกไหม นั่นแหละเพราะฉะนั้นการอยู่ของ Mosalah เนี่ย มันเป็นคุณูปการอย่างยิ่งยวดทั้งสโมสรแล้วก็นักเตะครับผม You will never walk alone เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลไม่ว่าจะเป็นทีมงานโค้ช สู้กันต่อไปนะครับ Mosalah ยังอยู่แน่นอนนะครับ